ไฟป่าที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเกิดขึ้นจากคนเนี่ยนะครับเผาพื้นที่การเกษตร ส่วนในพื้นที่ป่าเนี่ยการเผาเนี่ยก็เกิดจากเผาเพื่อหาของป่านะครับล่าสัตว์แล้วก็มีการเผาเพื่อขยายพื้นที่ทำกิน เมื่อเกิดไฟป่ามันก็จะเกิดปัญหาฝุ่นละอองที่เป็นพิษต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนก็คือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า
ซึ่งเราก็หาแนวทางนะครับในการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดเหตุแบบนั้นอีกนะครับวันนี้ก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ครับเป็นการจำกัดวงความเสียหายจากไฟป่านั่นเองด้วยการทำแนวกันไฟ ซึ่งวันนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะสำหรับการร่วมมือกันนะครับระหว่างบริษัท TheiConGroup นะครับกับสถาบันมูลนิธิสิ่งแวดล้อมไทยเป็นโครงการเพื่อช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมอีกโครงการหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากและมีประโยชน์อย่างมากนะครับ แต่แน่นอนการทำแนวกันไฟป่าเนี่ยก็จะต้องใช้เครื่องมือหลายๆอย่างซึ่งทางอุทยานแห่งชาติก็ได้มีการแจ้งว่าต้องการเครื่องมืออะไรบ้างก็เลยจัดเตรียมเครื่องมือเพื่อให้การสร้างแนวกันไฟป่าครั้งนี้นะครับสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้นะครับ
ที่วันนี้ทาง The iCon Group นะครับได้มาร่วมมือในการลดปัญหาไฟป่าหมอกควันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราจะบูรณาร่วมกันนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชน องค์กรต่างๆนะครับรวมถึงผู้นำท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จะมีส่วนร่วม
วันนี้เราก็ดีใจนะครับที่ได้เห็นทุกภาคส่วนเลยมารวมพลังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับภาคประชาสังคมรวมถึงภาคเอกชนนะฮะอย่างบริษัท TheiConGroup ได้มาลงพื้นที่นะครับร่วมแรงร่วมใจกันจัดการแก้ปัญหาไฟป่านั่นเอง ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับร่วมกันแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการไม่สร้างมลภาวะที่มันจะทำให้อากาศของเราเนี่ยนะครับมันแย่ไปกว่านี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เห็นทุกคนหันมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมก็อยากให้โครงการนี้นะครับเป็นจุดเล็กๆของการเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับให้ทุกคนหันมาดูแลแล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับก็อาจจะนำไปสู่โครงการอื่นๆโครงการต่างๆที่ทุกภาคส่วนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการ เข้ามาช่วยจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อพวกเราทุกๆคนนะฮะจะได้มีอากาศที่กลับมาเป็นอากาศที่ดีนะครับที่ ไม่ก่อให้เกิดโรคนะครับเหมือนกับที่ เรากำลังเผชิญอยู่ทุกๆวันนี้นะครับ